สวัสดีครับSunitJoนะครับ ตอนนี้มาเจอนกชนิดหนึ่งนะครับพอดีเขาไป ยิงได้มานะเมื่อกี้นะครับ ยิงโดนตรงไหนครับเมื่อกี้
ไม่รู้มันโดนตรงไหน
อ๋อยันหนังสติ๊กใช่ไหม
อืม
อ๋อประมาณนี้ ทีนี้มันร่วงลงมาเลยครับ
ร่วงมาเลย
อ๋อร่วงลงมาเลย นี่น่าจะเป็น นกเค้าแมว หรือว่านกฮูกเนี่ยพวกเนี้ย
นกคู่
อ๋อนกฮูกหรือนกเค้าแมวเนี่ยครับใครทราบช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะนี่ครับ
อืม
พอดีนกคนนี้น่าจะล่าเหยื่อพวกกินสัตว์เป็นเนื้อพวก
หนูพวกหนูอะ
หนูจิ้งจกอะไรพวกนี้กินได้
อืม
กินของสดๆอ่ะพวกเนี้ย โหนี่ครับ
อะไรอ่ะ
หน้าตาน่ากลัวมากฮะ
อุ้ยนกฮูก
นกฮูกเลี้ยงไหมเลี้ยงไหม
เอาป่ะ
เนี่ยเลี้ยงได้เนี่ยใส่กรงไว้เนี่ย
อืม
กลัวมันตายเหรอทรมานไหม
ตัวนี้จะเป็นประเภทนกฮูกตัวเล็กนะครับพวกนี้หากินกลางคืนเนาะ
ได้ใส่กรง
นี่หากินกลางคืนเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหม
อืม
โอ้นี่ครับแหมดูหน้าตาเขานะครับ ชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ
มันกินอะไร
ใครทราบช่วยคอมเมนต์หน่อยครับนกอะไรครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองเลี้ยงดูนะครับ
กิน พวกหนูเนื้อ
อ๋อมันกินเนื้อนะ
กินเนื้อกินจิ้งจกอะไรเงี้ย
ลุงไปเจอตรงไหนอะ
อ๋อ
ยิง
ฮะ
ยิงมา
มันก็เจ็บมาสิงั้นนะ
มันเจ็บหน่อยมั้ง ไม่ตาย
ลองใส่กรงไว้ก่อนลองใส่กรงนี่เอากรงวางข้างบน
อุ้ยลุงอะมันทรมานนะเนี่ยมันเจ็บนะเนี่ย
ไม่เป็นไร ลองใส่ไว้นี่กรงอยู่ด้านนี้
เอาโอเค นะ
เดี๋ยวดูมันโดนที่ไหนก็ไม่รู้
ไม่เจ็บหรอก เดี๋ยวถ้ามันหิวเดี๋ยวเราลองเอาจิ้งจกเอาเนื้อเศษเนื้ออะไรมันกิน เนื้อหมูเนื้ออะไรเงี้ย
มันโอ้ยมันตกมันเจ็บแล้วมันก็ตกลงมาเลยเหรอกลัว
อืม
ยังเดี๋ยวเขาก็หาย นี่ครับอยู่ในกรงนะฮะ
เนี่ย
โอ้สวย
สวยดีเนาะ อืมอะไรว่าสวย
นี่ครับ เป็นนกฮูกนะฮะนกฮูกนกเค้าแมวประมาณนั้นนะครับพอดีก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องหาเอาเก้าอี้เอาที่ใส่น้ำมาให้มันเลยลูก
ถ้าเราปล่อยไปอาจจะตายนะครับเพราะเดี๋ยวจะลอง
ต้องรักษามันก่อนว่าไม่ให้มันเจ็บก่อนนะ
เลี้ยงไว้แล้วก็ให้อาหารนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะอาจจะรอดก็ได้ครับเดี๋ยวเขารอดก็จะปล่อยไปนะครับ
มันไม่เจ็บแล้วค่อย
อันนี้ไม่ใช่เป็นการทารุณสัตว์นะฮะแต่ว่า
เนี่ย มันยังไม่โตเท่าไหร่
น่าจะเป็นรุ่นลูกๆมันนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะลองเลี้ยงดูนะครับพอดีโดนยิงหนังกระติกยิงมาครับ <laughs> โดนเขายิงมานะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่โจจะลอง เลี้ยงไว้ดูนะครับ นี่ครับ น่าจะเจ็บเยอะเหมือนกัน น่าจะโดนท้อง
กินเนื้อใช่ไหมกินเนื้อเป็นอาหารเนาะ
นกเค้าแมว
น่าจะยืนได้เนาะ
น่าจะยืน
ลองให้ยืนบนนั้น
เกาะแล้วจับ
ลองให้เกาะ นี่
ไม่ยอมเกาะสงสัยจะเจ็บหรือเปล่าลุง
อืมยืน
ได้
ใครเป็นคนยิงเนี่ย
ยิงแม่นเลยนะ
ฮะใครยิงเนี่ย
ลุง
ลุง
ยิง อ่าเข้า
มันยังเด็กนะ ทำไมยืนไม่ได้ ขาก็ไม่โดนมันโดนที่ไหนไม่รู้
มันตายแล้วนะ นี่คือ
โอเคนะครับ SunitJo ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมครับ